สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับ ISUZU Lady ปลั๊กป้ายค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาจัดโครงการ ISUZU ให้น้ำเพื่อชีวิตที่โรงเรียนบ้านดินโสอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับจริงๆโครงการ ISUZU ให้น้ำเพื่อชีวิตเนี่ย เป็นโครงการที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมกับ ISUZU ทำกันมาตั้ง 44 ครั้งแล้ว นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 45 สะท้อนให้เห็นว่ามีความสำคัญขนาดไหนนะครับ ในการทำโครงการนี้ ซึ่งผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ โดยเรามอบโอกาสนะครับให้กับเด็กนักเรียนใน ถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีน้ำเข้าถึงนะครับ น้ำเข้าถึงอาจจะมีแต่น้ำสะอาดไว้กับการบริโภค อันนี้ผมเชื่อว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับ มันจะเป็นกว่า ไฟฟ้าอีกนะครับ การมอบน้ำให้กับชุมชนนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะร่วมกับ ISUZU เหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาว่าตรงไหนที่ยังมีถิ่นทุรกันดารนะครับ ซึ่งหาน้ำยากนะครับ เราก็จะร่วมกับ ISUZU หาน้ำให้เด็กต่อไปครับ จนกว่าจะครบนะครับ